คุณคะ พอดีว่าฉันถือของเต็มไปหมดเลยอะค่ะรบกวนช่วยกดลิฟต์ชั้น4ให้หน่อยได้ไหมคะ
นี่ คุณเห็นออฟฟิศเป็นอะไรนะฮะนี่อย่าบอกนะว่า ส้มตำปูปลาร้าโอ้โหโคตรเหม็นเลย
โอ๊ยโทษทีอ่ะเอ๊ะทำไมฉันถึงไม่ได้กลิ่นส้มตำปูปลาร้าเลย แต่ได้กลิ่นปลาเหม็นๆยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ภูมิแพ้กำเริบเลยอ่ะ ชั้นไหนนะคะ
เออชั้น4ค่ะ
สี่ วิวใช่ปะ
เธอคือ
ฉันชมพู่ไง
เฮ้ยชมพู่เธอทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอ พอดีว่าฉันเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่อ่ะก็เลยซื้อส้มตำปูปลาร้ามาฝากทุกคนเลย
อุ้ยส้มตำปูปลาร้าเลยเหรอ ของโปรดฉันเลยอ่ะ
นี่ถอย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 ขี้เกียจฟังคนจนพร่ำเพ้อกันว่ะ นี่ถ้าเข้าออฟฟิศสายเนี่ย ปรับคนละ500 บาทนะจ๊ะ
นี่คนเมื่อกี้ใครหรอ
ผู้จัดการบริษัทเราอะ งานการไม่ทำหรอกหาแต่เรื่อง
น่าอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่ จานอะไรของเธอเนี่ยฮะ จานใส่อาหารหมูที่บ้านหรือไง
ไม่ใช่นะคะ นี่เป็นจานมรดกตกทอดของตระกูลบ้านฉันต่างหากล่ะ
อ๋อ คนบ้านนอกอย่างเธอเนี่ยชอบเก็บจานสกปรกสกปรกไว้สินะ
ก็ไม่ต้องหายใจสิคะติดตายไปซะ
นี่ชมพู่ แต่งงานกับฉันใช่ไหมได้ งั้นเธอเนี่ยเอาเอกสารทั้งหมดของบริษัท JTP ไปทำซะนะรวมถึงงานกิจกรรมด้วย
โห งานเยอะขนาดนั้นนี่ให้ทำทั้งบริษัทยังไม่ทันเลยค่ะแล้วฉันสองคนทำเนี่ยนะ
รู้หรือยังล่ะว่ามีเรื่องกับฉันแล้วจะเป็นยังไง รีบไปทำซะนะแล้วถ้าทำไม่เสร็จเนี่ยก็ไสหัวออกไปซะ เข้าใจ
ขอโทษทีนะคะ ฉันว่าเราสองคนคงไม่ต้องไสหัวไปไหนหรอก ไหนคะ เดี๋ยวฉันทำเอง
ทำให้เสร็จกันแล้วกัน เหม็น
โอ้โหชมพู่ เธอทำงานได้ดีมากเลยเนี่ย
คือฉันเป็นคนที่ชอบหาความรู้อะ เรื่องบริษัท JTP ทั้งหมดเนี่ยนะฉันรู้ทุกอย่างเลยแหละ เพราะว่าก็ติดอยู่เรื่องนึงอะเรื่องสวนส่วนตัวแถวลาดพร้าวอะคือฉันไม่รู้จักเจ้าของเขาด้วยดิ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันช่วยจัดการเอง
โห สวนสวยขนาดนี้ราคาต้องแพงน่าดูเลยอ่ะ ฉันว่านะต้องเป็นหลักล้านแน่นอนเลยเพราะแบบเนี้ยเจ้าของก็จะให้เราเช่าเหรอ
งั้นเดี๋ยวฉันลองไปถามดูให้ก่อนนะ
คุณหนูครับ
ขอยืมใช้ส่วนนี้หน่อยได้ไหมคะ
คุณหนูเล่นอะไรครับเนี่ย
วิว เมื่อกี้เขาเรียกเธอว่าอะไรนะ คุณ อ๋อคุณลูกค้าใช่ปะ
ใช่ คุณลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าใช้ส่วนนี้ตามสบายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ด้านในมีของว่างนะคะ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ สำเร็จ อ้ายเหนื่อยมาทั้งวันเสร็จสักที แต่ก็ยังดีนะเนี่ย ที่เราได้อยู่สวนที่สวยขนาดเนี้ยแถมอากาศยังสดชื่นมากๆด้วยอะ
เธอชอบสวนนี่หรอ งานฉันให้เอาไหม
นี่เล่นมุกอะไรของเธอเนี่ย แต่ก็เอาเถอะฉันรับไว้แล้วกัน
คุณมอส ทำได้ดีมากเลยนะ ลูกค้าพอใจกับกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเป็นอย่างมากเลยทางบริษัทเราอ่ะเลยมีเงินโบนัสให้คุณ 200,000 บาท
ขอบคุณมากเลยครับ <laughs> นี่ชมพู่ เดี๋ยวเธอบอกพนักงานด้วยนะว่าฉันเนี่ยจะเลี้ยงน้ำเปล่าพนักงานทุกคนเอง
น้ำเปล่าบ้าอะไรล่ะอีกอย่างงานเนี้ยเนี่ยนะฉันกับวีเป็นคนจัดการเองทั้งหมดอะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลย
นี่อย่ามาหาเรื่องแถวนี้นะชมพู่ เงินเดือนเธอแค่10,000 กว่าบาทเนี่ยเธอไม่มีปัญญาไปหาสวนแพงๆแบบนั้นหรอกถ้าไม่ใช่ฉันเนี่ยเธอคิดเหรอว่าเขาจะให้เธอใช้
คุณแน่ใจเหรอ
โห ชุดสวยนี่แต่เปลี่ยนชุดแค่เนี้ยเธอกล้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอฮะ สวนที่จัดงานน่ะฉันเป็นคนหามาเองถ้าเธอไม่เชื่อเนี่ยก็ไปถามเจ้าของสวนดูซิ
ได้ งั้นนายก็จ่ายค่าเช่ามาสิ วันละ500,000
อะไรนะ500,000ชมพู่ทำไมเธอต้องหาสวนแพงแบบนั้นด้วยฮะจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยคือมันไม่เกี่ยวกับฉันเลยนะพวกเธอสองคนอ่ะเป็นคนจัดการกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินส่วนเนี้ยพวกเธอต้องรับผิดชอบเข้าใจใช่ไหมชมพู่
งั้นกิจกรรมนี้นายก็ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลยใช่ไหม
ใช่
แสดงว่านายก็แย่งงานคนอื่นมาสิ
นี่คุณบอส แสดงว่างานกิจกรรมพวกนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณใช่ไหม เอาเงินโบนัสมาเลย ผมขอคืน
คุณตู้ครับคุณตู้ครับเดี๋ยวก่อนครับ ให้ตายเถอะชมพู่เพราะเธอคนเดียวเลยวุ่นวายไปหมดเลย
เกิดอะไรขึ้น
บอสครับดูชมพู่สิครับ เช่าสถานที่จัดงานราคาตั้ง500,000 บาทแบบเนี้ยเปลืองงบบริษัทสุดๆไปเลยครับ
เรื่องค่าเช่าเนี่ยฉันเก็บแค่นายคนเดียวนะ ส่วนชมพู่เนี่ยฉันให้ใช้ฟรี
หุบปากไปเลยไอ้บ้านนอกเธอคิดว่าจะมีคนฟังเธอเหรอใช่ไหมครับบอส
นายอะไรต้องหุบปากกล้าพูดจาแบบนี้กับลูกค้ารายใหญ่ของเราได้ยังไง
ฮะ ลูกค้ารายใหญ่เดี๋ยวก่อนนะครับบอส เธอเป็นคนขายหมูอยู่บ้านนอกไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ ฉันมาจากบ้านนอก แถมบ้านฉันก็ยังเลี้ยงหมูอีกต่างหาก
เป๊ะเลย
ก็ไม่ได้เยอะหรอกนะ แค่200,000ตัวเอง
ฮะ
ยังไม่รวมกับบริษัทอีก20บริษัทที่เป็นของบ้านฉันทั่วประเทศด้วยนะ
แบบนี้ก็คือ ลูกสาวประธานบริษัท JTP เหรอครับ
อืม
อ้าว ทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ล่ะครับผมนี่ตาถั่วจริงๆเลยสวัสดีครับคุณวิว
นายไม่ชอบเด็กบ้านนอกไม่ใช่หรอ คุณเทนคะ พอดีว่าพ่อของฉันเนี่ยเขากำลังจะส่งออกหมูไปที่แอฟริกาค่ะ ฉันขอตัวผู้จัดการของคุณเทนเนี่ย ไปช่วยดูแลแผนกที่นู่นหน่อยได้ไหมคะ เขาจะได้กินนอนอยู่กับหมูไปซะเลย
ได้สิครับ ตามที่คุณวิวต้องการเลย
บอสครับ แบบนั้นไม่ได้นะครับ
เลือกเอา จะไปแต่โดยดีหรืออยากตกงาน คุณจักรพันธ์
ไปก็ได้ครับแต่ผมไม่กินเนื้อหมู
วิว ตกลงสวนท่านไม่ของเธอจริงเหรอ
อืม แต่ว่าตอนนี้เป็นของเธอแล้วนะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะให้เธออะ
คุณบิวครับ That's your turn.
บ้านเฮานะมีโลงสีเดียวเด้อบ้านเฮานะมีโลงสีเดียวเพิ่นสีข้าวเหนียวแล้วทั้งสีข้าวเจ้าสีข้าวแล้วเพิ่นกะฟ้าเฝ้าเด้อสีข้าวแล้วเพิ่นกะฟ้าเฝ้าเธอเจียวมันยาเพิ่นเลยเผาสี